วันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นการเตรียมแปลงผักนะพามาเตรียมแปลงผักหน้าบ้านนะคะ เพื่อเป็นการปลูกเตรียมปลูกพืชของปีที่ปีต่อไปนะคะแล้วปูก็ต้องมาถอนอะไรที่อยู่แถวๆนี้ปูก็ต้องถอนส่วนพวกนี้เป็นต้นเบอร์รี่ก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ แต่มันจะมีบางอย่างที่เราเราต้องถอนอย่างต้นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นอ่า sweet potato นะคะ ทีนี้ปูก็มาฝังไว้เพราะว่าปูจะใช้ใบใช่ใช่ไหมคะปูก็ไม่ได้คิดว่าจะกินหัวกินอะไรหรอกปูก็จะถอนออก แล้วมันมีนี่ค่ะ <laughs> ตื่นเต้น คือไม่เคยปลูกแล้วมีหัวได้แบบนี้ นี่ อุ้ย Babe, you should look. อ๋อ มันไม่ไม่ไม่โตหรอกทุกคนมันหัวเล็กแต่มันตื่นเต้นอะ เนี่ย ไม่เคยได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนจะมีหัวไชเท้าเกาหลีนะคะ มันงอกขึ้นมา ตัวที่ปูตั้งใจปลูกมันไม่งาม อันนี้คือน่าจะเมล็ดร่วงหรือเปล่า อุ้ยมีทาก ทากตัวใหญ่มากเลย น่าเกลียดมาก ก็จะถอนขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมแปลงนี้นะคะ มันก็ยังไม่งามอยู่ดีอะทุกคน มันก็ยังไม่งามอยู่ดีนะคะ มีหนอนมีอะไรด้วย มีสองต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ โอ้ มันไม่ค่อยงาม ไม่เป็นไรนะคะ ดินมันไม่ค่อยดีเนาะ นี่ ตอนนี้นะคะปูก็จะต้องมาเตรียมแปลงตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่เนาะซึ่งก่อนอันนี้ตรงนี้เป็นเป็นกระเทียมใช่ไหมคะฝั่งนี้เป็นกระเทียมแล้วก็ฝั่งฟากนู้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะตอนนี้พอปูเอาสตรอเบอรี่ลงลงดินอะทุกคนจากเดิมที่มันอยู่ในกระถางอะค่ะลงมาได้สักตั้งแต่ช่วงที่สปริงของปีนี้นะคะตอนนี้มันลามมันลามนะคะ มันลามมาฝั่งนี้ละอย่างอย่างตรงเนี้ยลามลามใหญ่โตมากก็คือลามมาตรงนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะลามลามมาตรงนี้ด้วย แล้วก็เนี่ยมันก็จะมาเป็นต้นตรงนี้ แล้วก็ต้องดึงออก มันก็จะเป็นต้นใหม่แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันลาม เราต้องดึงออกนะคะ ดึงออกนี่ก็ไม่รู้จะไปให้ใครจะต้องทิ้งนะคะ อุ้ย ขาดเลย no I didn't no เนี่ยต้องดึงออกแบบนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ต้องดึงหมดเลย เพราะว่าเราจะให้มันอยู่แค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียว ต่อให้มันมาฝั่งนี้ก็เถอะ เพราะว่าเราต้องปลูกอย่างอื่นตรงนี้นะคะ เสียดายเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าต้องดึงออกนะคะ แล้วก็มันก็ยังมีแบบผลมาให้กินเรื่อยๆนะ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย แต่ก็ต้องเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวทากจะมากิน ตอนไหนฝนตกทากก็จะมากินนะคะ ตอนนี้นะคะปุ๊กก็ถอนสตรอเบอรี่ที่อยู่ฝั่งเนี้ยออกหมดแล้วนะคะทุกคนทีนี้มาคิดอีกทีว่าเฮ้ยสตรอเบอรี่มันลามทุกปีแล้วก็เลยคิดว่าเอาแปลงนี้เป็นสตรอเบอรี่หมดเลยก็เลยจะปลูกกลับไปนะคะปลูกกลับไปแล้วก็แปลงนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลย เพราะมันง่ายดีไม่งั้นเราก็ต้องแบบว่าทำแบบนี้ทุกปีก็คือแบบต้องถอนทุกปีเพราะว่ามันลามเร็วมากไงคะก็เลยเปลี่ยนใจละเป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะปลูกกลับไปเหมือนเดิม
Good girl.
She's not barking, I guess.
I'll go sit in the bathroom. What's that?
At least she's not barking, I guess. Hey, can you give me one of those?
No.
Over here? Okay.
She gonna trick you to get treat.
What's that?
<laughs>
What about PuNa?
They're all.
เรียก็อยากมาช่วยนะคะ อันนี้เราก็จะผสมดินนะคะ เพราะว่าดินปีที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแข็งเนาะ ทำให้เวลาเราถอนกระเทียมมันถอนยากนะคะ ปีนี้เราก็เลยเอา compost นะคะ หรือว่าพวกปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมี peat moss นะคะ มามาผสมเพื่อให้ดินมันร่วนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนอะไรสักอย่างขาวๆตรงโน้นนะคะ เราก็ใส่เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนี่แหละปรับดินนะคะเรีย <laughs> เรียเล่นเรียเล่นดินนี่หน้าเปื้อนดินหมดเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนบ้านใหม่ก็กำลังเนี่ย unload ของเขาอยู่นะคะ พวกนี้เป็นอ่าเบอร์รี่นะคะทุกคน ตรงนี้เป็นราสเบอร์รี่ ปีนี้เอาลงดินไปปีนี้ตอนนี้คือมันขยายเต็มเลย แล้วก็ตอนนี้คือมีมีลูกมีผลออกมาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้มีสี่ห้าลูกที่มันสุกแม่เดวิดก็หยิบทานไปแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันออกมาเต็มเลย ปีหน้าน่าจะมีให้ทานเยอะกว่านี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าต้นพริกนะคะ ที่ปูแบบเหลือๆจากหลังบ้านมาปลูกไว้หน้าบ้านนะมันก็ดกดีมากเลยทุกคน จากตอนแรกคิดว่าดินมันไม่ดีไม่ดีอะค่ะ มันก็มันก็ต้นไม่ใหญ่นะ แต่มันดกนะคะ แต่เราจะถอนออกเนาะ ถอนออก มันโตช้ากว่าตัวหลังบ้านนิดหน่อยนะคะ เราถอนออกเพราะว่าเราต้องปรับหน้าดินตรงนี้นะคะ อืม นี่ รากมันก็ไม่ได้ลึกนะ แต่ว่าลูกมันดู นะคะ เต็มเลยได้ตรงนี้นะคะ เรียนะคะ อยากเห่าโอ้ย เรียนะคะ อยากเห่าคนนะ ก็กลัวแม่ดุนะคะ Sit down เรีย sit down เรีย Sit down baby good girl no barking you are the best girl in the whole world เฮ้ย เรียนั่งตรงนี้เองค่ะ แม่ก็จะถอนหญ้าตรงนี้เรียก็จะนั่งเป็นเพื่อน Right baby Oh Rhea helping mommy Are you helping mommy Rhea You helping mommy Yes I kiss mommy kiss mm, I love you too yes mm. Rhea come on show mommy Rhea sit show mommy โอ้ย Rhea stay ดูเรีย ไปเกือก กลัวกับดินนะคะ หน้าหมองหมดเลยเรีย look at mommy <laughs> ตอนนี้นะคะปูก็ทำสวนไปได้เยอะแล้วนะคะ ทุกคนก็ถอน ถอนหญ้าถอนอะไรออกหมดเลยตรงนี้แล้วก็ผสมดินใหม่หมดนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกไว้ถาวรแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้ที่ปูยังไม่ได้ถอน เพราะว่าเดี๋ยวรอให้อีกสักสองอาทิตย์แล้วค่อยถอนนะคะ ไม่อยากเข้ากล้องตลอดเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรปีหน้าเนาะ ตรงนี้มะระนะคะมะระนี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้เก็บแล้วบางลูกก็พร้อมเก็บแล้วนะ อันนี้ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะคะ อาจจะโดนอันนี้หรือเปล่า เนี่ยกระแทกกระแทกทุกวันนะคะ อันนี้พร้อมเก็บแล้ว มีอยู่ประมาณสองสามลูกที่พร้อมเก็บนะคะ เนี่ย แต่ยังมีลูกเล็กอยู่ ลูกเล็กก็มีเยอะนะคะเนี่ยยังไม่พร้อมเก็บ ก็เลยยังไม่ถอน ก็รอให้มันแบบสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน ถึงจะถอนออกนะคะ It's okay It's okay โอ้ย It's okay baby you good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  ตอนนี้เดวิดก็เริ่มปลูกกระเทียมนะคะ ก็กะเอานะคะ กะเอา อันนี้คือเราแยกจากตัวที่เราปลูกไว้
Hey, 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 get out of there.
ปีที่แล้ว นะคะ ที่เราปลูกไว้ปีที่แล้วเราก็แยกออกมา แล้วก็เก็บพวกที่เป็นพันธุ์ไว้ โอ้ย Babe, look at it.
Yeah.
<laughs> Here, stop it. โอ้ย โอ้ยระยะ Oh my god. อันนี้ก็เราก็จะปลูกเปลี่ยนเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ จากตอนปีที่แล้วปลูกตรงนั้นกับตรงนี้นะคะ ปีนี้ จะปลูกแค่
Hey, get out there.
ตรงแปลงนี้อย่างเดียวนะคะ ก็คือสองฝั่งเนาะฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ มี
Hey, baby, you can start planting these.
yes you are planting it.
No, no, I'm
Oh, you mean I have to push it down?
placing them. Yeah.
Okay. อ้าวเลยาโอ้ยดูเลยาดูเลยานั่นหาเรื่องอาบน้ำนะนี่ <laughs> Oh my god, look at that, babe. Babe,
I know.
he just like <laughs> Let me see your face. Oh my god. นั่นทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> Yeah, do you wanna help mommy plant garlic? Oh, do you wanna help mommy plant garlic? Oh, okay. Here, look at me. Mommy plant garlic. See? Like this. Like this. Here, look. Like this. Yeah. Do you wanna help mommy? Like that. Yeah. Like that. Yeah. Like. Oh. <laughs>
This is for the back.
Is it done?
I'm done.
Mm.
I always felt that Richard LaMunyon was the finest police chief.